สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจรChannel บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาเนาะพี่น้อง นี่บ่าวจรก็สิมาต้มกบกินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง หม้อต้มกบเฮาก็กำลังผดเนาะ ก็พอเพิ่นต้มไว้โดนเติบเนาะพี่น้องกบก็น่าสิเปื่อยแล้วเนาะ เนาะพี่น้อง กบก็ บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะกบล่าเนาะพี่น้อง พอดีต้มสดน้ำพี่น้องซั่นนี่ โอ้น้ำจนบกเนาะ น้ำจนบกพี่น้องบ่าวจรก็สิเอาผักกระแยงใส่ลงไปเนาะ ผักกระแยงลงไปหอมกุ้มเลยพี่น้อง กินข้าวเที่ยงสดน้ำหอมๆพี่น้อง น้องพี่น้องต้มกบเฮาตอนนี้ก็ปรุงแล้วเนาะ ก็สิตักใส่ถ้วยไปกินเนาะพี่น้องกับข้าวเที่ยงเฮามื้อนี้ก็มีแต่ต้มกบกับแจ่วหมักพริกเนาะพี่น้อง มีสองอย่างเนาะ
เราเห็นอยู่ว่า
จ้ำแจ่วสดน้ำฮ้อนๆเนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ต้มกบพี่น้องมาเนี่ย
ข้าวเที่ยงเด้อ กินข้าวสองคนได้มั้ง
แม่เพิ่นยังบ่ทันอยากเนาะ คักเลยพี่น้อง
ที่เหี่ยวดอกเย็นจะมา ไปลงถิ่นใช่ไหม หรือว่าลงนี่บ่
พอมันต้มใส่ตอนกระเทียมเนาะ หอมคักปานยังพี่น้อง
มันก็จะให้เสียงไป โอ้ยไปหมกไปกระแต
เป็นเหี่ยวเมื่อ ผิด ลงมั่วเมียนหรือผิด ทำแม่ที่จ่อยแล้วเสียเอาไปได้กับตู้เย็น หัวเด้ ถ้ามันหูดเพิ่นก็
ต้มใส่ส้มมะขามพี่น้อง ซุ่มสะพอนครับบ่าวลาวสาวลาวเพิ่นอยู่บ้านเนาะบ่ได้มาเนาะพี่น้อง
โอ้ยเอ้ ต้องหามา ไปอยู่ทงมัน
กบโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดไปหามีแต่รุ่นนี้นะ
ใส่เบ็ดบอม
กบ ไหลโดดลงน้ำ มาไหลโดดลงน้ำมันงมเอา
ใหญ่มันเบิดแล้ว
มันเลยนะกบบ่ใหญ่ประมาณ
ใหญ่ยัดตัวครับ
ยามนี้น้ำใสมันลงแส่น้ำ ข้าวมื้อละสิเกี่ยว
สองมือ
สุกเบิด
จักที่มาทางไหน
น่า
มึงเออ ไล่ไก่แล้ว ลงไปบุกกินลงไปไหล
มันนี้อ้ายมันกวาดถ่านถามมีถ่านดังบ่คนน่ะเอาบ่ถ่านมาดังบ่ว่า เอาก็ไปสิเอาเมื่อได้ไกลบ่ไกล นี่ใกล้พอคือนะ
ตอบเรียนต่าง
โอ้คักขนาดพี่น้อง สดน้ำจนบกเนาะ ต้มกบนี่มักสดแต่น้ำพี่น้องมันหอมเนาะ ต้มใส่ผักขะแยงหอมครับขะแยง วันเช้านี่ก็กินแกงกบ รอบเที่ยงก็กินต้มกบพี่น้อง ตอนนี้กินอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
มาดี